สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนบัคนะครับ บัคทองของเกม DragonCity นะครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ สิบจุดสี่ นะครับผม เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ครับผม อันนี้เป็น ไอ ดี สำรองนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ ไม่ ไม่ได้เป็นการใช้โปรนะครับ ทำได้ทุกเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะ Android เครื่องอะไร เครื่องไหนรุ่นไหน โทรศัพท์รุ่นอะไรก็ทำได้นะครับ แต่ของ iPhone นี่ผมยัง ไม่แน่ใจมานะครับ เพราะยังไม่เคยลอง นี่นะครับ เงินผมมีอยู่ หนึ่งล้าน เก้าแสนนะครับ เงินมีหนึ่งล้านเก้าแสนนะครับผม ครับผม เรามาเริ่มเลยนะครับ มันเป็นทริคง่ายๆครับ ผมก็ต้องขอบคุณคนที่เขาไปหาเจอเหมือนกัน ผมไปเจอในช่อง YouTube มาจำ จำช่องไม่ได้นะครับ อ่า นี่นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราย้ายนะครับ ย้ายมังกรเรา ย้ายมังกรเราออกไปจากที่เลี้ยงนะครับ ให้ที่เลี้ยงเราว่างเปล่านะครับ หลังจากนั้นก็เก็บนะครับ เก็บเข้าไปในช่องเก็บของนะครับ หลังจากเก็บเสร็จเราก็เอาออกมาตั้งนะครับ ตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ ตั้งไปนะครับ อ่า หลังจากตั้งเสร็จนะครับ ให้เอามังกรกลับเข้าไปไว้นะครับ จะเป็นมังกรอะไรก็ได้ครับ เวลอะไรก็ได้ มังกรเวลหนึ่ง เวลสอง อะไรก็ได้นะครับ อ่า นี่นะครับ จะใส่กี่ตัวก็ได้นะครับ จริงๆผมว่าใส่ตัวเดียวก็ ก็ได้แล้ว อันนี้ผม มีเยอะไม่รู้จะเก็บไว้ไหน ผมก็เลยขออนุญาตทำให้ดูนะครับ ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมซ้ำๆเลยนะครับ ถ้าเราอยาก รู้ว่ามันได้จริงไหม ต้องลองครับ ของแบบนี้ไม่ลองไม่รู้นะครับ นะครับผมผมจะทำไว้สี่ที่นะครับ เพื่อให้เห็นชัดๆนะครับ ว่ามันได้จริงหรือเปล่า นี่นะครับ ส่วนอันนี้ยังไม่ทำนะครับ อันนี้ก็ไม่ทำเหมือนกันนะครับ ผมทำสี่อันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่อัน หลังจากเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ ให้เรากดปิดเกมไปเลยนะครับ ผมปิดเกมแล้วเราก็เข้าใหม่นะครับ แล้วดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไร พอดีผมทำคลิปแบบด่วนนะครับ รีบ กลัว กลัวมันจะโดนแก้ไปก่อนอันนี้ผมทำในคอมนะครับ เป็นโปรแกรมจำลอง Android นะครับ ทำในคอม หลายคนคงเห็นแล้วนะครับ ความเปลี่ยนแปลงนะครับ สังเกตได้เลย นี่ครับผม ที่เลี้ยงมังกรสี่ที่นะครับ ที่เราทำเมื่อกี้นะครับ อลองเก็บดูว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ ห้าพัน นะครับ เพราะความจุมันคือ ห้าพัน อันนี้ ห้าร้อย นะครับ เพราะความจุมันคือ ห้าร้อยอันนี้ สองหมื่น เพราะความจุมันมี สองหมื่น อันนี้ สองแสน ครับ อันนี้ความจุมันเยอะหน่อย สำหรับคนที่จะบักอันนี้นะครับ แนะนำให้ซื้อที่เลี้ยงนะครับ ที่มันจุเงินได้เยอะๆครับ ซื้อเอาครับ หรือใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถทำได้เลยนะครับ ไม่ยุ่งยากครับผม แค่เอามังกรออก แล้วก็เอาเข้าไปเก็บ แล้วก็ออกมาแล้วก็เอาเอามังกรกลับมาใส่ จากนั้นก็ปิดแอป แล้วก็เข้าแอปใหม่ครับ นี่ครับ เงินผมเพิ่มนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าใช้ไม่ได้ อ่า เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ ว่าใช้ได้ไหมนี่นะครับ เงินผมลดปกตินะครับ เกมไม่เด้งด้วยนะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมใครมีปัญหาอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถเม้นสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ